สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมาทำตามที่สัญญาไว้ คือจะมาทบทวนรูปประโยคต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนผ่านไปแล้ว โดยครูจะให้นักเรียนดูสถานการณ์ต่างๆ นักเรียนตั้งใจดูและฟังนะคะ โดยสถานการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่บ้านพลอยค่ะ
Good morning, Mommy. What's for breakfast? I'm hungry.
Good morning, Ploy. Let's see. We have fried eggs and sausages. Do you want that?
Yes, please. I want toast and jam too.
Do you want some milk?
No, thank you. I want some coffee.
Coffee is not good for children. It is bad for your health. Please drink milk.
Okay, Mommy.
นักเรียนเห็นพลอยทานอาหารเช้าแล้วหิวกันไหมคะ อาหารมื้อเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญมาก นักเรียนต้องเลือกทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะ ถ้านักเรียนอยากถามคุณพ่อคุณแม่ว่า มีอะไรให้ทานสำหรับมื้อเช้าบ้าง จะถามได้ว่า What's for breakfast? แล้วคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนก็จะบอกรายการอาหารเช้ามา โดยใช้รูปประโยค we have แล้วตามด้วยชื่ออาหารค่ะ เช่น ไส้กรอก ขนมปัง แยม แต่แม้ว่า เราลองไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยจะได้ไม่งง What's for breakfast? We have fried eggs and sausages. แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนหรือเพิ่มรายการอาหารไปอีกก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นประโยคถามความต้องการ คุณพ่อหรือคุณแม่ของนักเรียน อาจจะถามว่า ต้องการจะทานอาหารชนิดนี้ไหม เช่น ดื่มนมไหม ท่านก็จะพูดว่า Do you want some milk? แล้วถ้านักเรียนอยากทาน ก็ตอบท่านกลับไปว่า Yes, please หรือ No, thank you เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ Do you want some milk? Yes, please. หรือถ้าไม่ต้องการก็จะพูดแบบนี้ค่ะ Do you want some milk? No, thank you.
แล้วนักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่จะชอบให้ทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ โดยท่านจะพูดว่า อาหารหรือเครื่องดื่มนั้น is good หรือ bad for your health ลองดูตัวอย่างอาหารหรือเครื่องดื่มที่ดี และไม่ดีต่อสุขภาพกันนะคะ Milk is good for your health. Coffee is bad for your health. ต่อไปเป็นสถานการณ์ที่มีนักเรียนผู้หญิงชาวต่างชาติมาถามทางเพลิน ดูสิว่าเพลินจะบอกทางนักเรียนคนนั้นถูกหรือไม่
Excuse me, I'm looking for a restaurant. Where is the restaurant?
There is a restaurant behind the school. You walk out of the wat, turn left, and walk to the school. It's very near here.
Where is it?
It's behind the school.
Thank you very much.
นักเรียนสังเกตไหมคะ ที่นักเรียนต่างชาติถามทางกับเพลิน เขาจะพูดเป็นสำนวนว่า Excuse me, I'm looking for the และตามด้วยคำเรียกแทนสถานที่ เช่น Excuse me, I'm looking for the market หรือบางทีเขาอาจจะถามว่า Where is the แล้วตามด้วยคำเรียกแทนสถานที่นะคะ เช่น Where is the market? นักเรียนที่รู้ทางก็ต้องใช้ preposition หรือคำบอกตำแหน่งบอกได้ว่าสถานที่นั้นๆอยู่ตรงไหน ใกล้หรือตรงข้ามอะไร เช่น ตลาดอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาล It's opposite the hospital แบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน นอกจากนักเรียนจะบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆได้แล้ว นักเรียนยังต้องบอกได้ว่าสถานที่นั้นๆคืออะไรด้วยนะคะ เพราะบางทีนักท่องเที่ยวอาจถามเราว่ามันคือที่ไหน
Where is it?
นักเรียนก็ต้องบอกว่า it's the แล้วตามด้วยคำเรียกแทนสถานที่นั้นๆ เช่น It's the shopping mall ต่อไปเป็นสถานการณ์ที่เพลินและเพื่อนๆ ไปเที่ยวในส่วนของสัตว์โลกใต้น้ำในสวนสัตว์ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ This is a seahorse. It lives in the water. What are those on the ground? They are shells. What are those swimming in and out of the water?
Those are seals.
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ได้เห็นสัตว์น้ำหลากหลายชนิดเลย แต่ครูเห็นนักเรียนบางคนทำหน้างง สงสัยอาจจะไม่เข้าใจที่พี่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์พูดใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังเอง เริ่มที่ประโยคบอกเล่า There is แล้วตามด้วยคำเรียกแทนสัตว์ที่มีจำนวนหนึ่งตัว ซึ่งก็หมายความว่ามีสัตว์ชนิดนั้นๆค่ะ เช่น There is a prawn. แต่ถ้าจะบอกว่ามีสัตว์หลายตัว ก็จะพูดได้ว่า There are prawns. และนักเรียนต้องไม่ลืมเติมตัว s ท้ายคำเรียกแทนสัตว์นั้นนะคะ และเราไปดูสถานการณ์สุดท้ายเลยค่ะ
What time do I read comic books?
You read comic books in the evening.
What time do I go to bed? Midnight?
No, Plern. You go to sleep at eight o'clock in the evening.
นักเรียนรู้ไหมคะว่าประโยค
What time is it?
มีความหมายว่าอย่างไร ดูนาฬิกาแล้วตอบได้เลยค่ะ เพราะคำถามนี้เป็นการถามเวลาว่า เป็นเวลาอะไร เวลาตอบนักเรียนก็ดูนาฬิกาแล้วตอบว่า มันเป็นเวลากี่นาฬิกา เหมือนอย่างที่เพลินถามแม่ค่ะ นักเรียนไปฟังอีกครั้งนะคะ
What time is it?
It's seven o'clock in the morning. การถามและตอบแบบนี้ง่ายไหมคะ เพียงแค่นักเรียนดูนาฬิกา และบอกว่าเป็นช่วงเวลาไหนของวันก็ได้แล้วค่ะ หรือบางครั้งนักเรียนอาจจะได้ยินคำถามว่า What time do you และตามด้วยคำเรียกแทนกิจกรรมต่างๆ เช่น What time do you go to bed? นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพียงแค่นักเรียนรู้ว่าต้องทำกิจกรรมนั้นตอนกี่โมง เช่น รู้ว่าต้องเข้านอนเวลาสี่ทุ่ม ก็จะตอบได้ว่า It's ten o'clock at night. ง่ายๆแบบนี้เอง ลองดูตัวอย่างนะคะ What time do you go to bed? It's ten o'clock at night. ต่อไปก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องทำ exercise แล้วค่ะ โดยให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้ แล้วคลิกเลือกคำตอบให้ถูกต้อง What's for breakfast?
Well done!
We have sandwiches, sausages, and milk.
Do you want pepper?
Excellent!
No, I don't. I'm looking for
Good job!
the restaurant.
What time is it? Oh, that's not right. Excellent!
It's five o'clock in the morning.
Where is the supermarket? Good job!
It's next to the park. Very good. ขอให้นักเรียนคนเก่งของครู ที่นำความรู้ต่างๆไปทบทวน ทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ Goodbye.